ส่องความสวยสูงค่าราคาสูงส่ง ปูไปรยา ในลุคเจ้าสาวป้ายแดงงดงามสดใสใครเห็นเป็นตะลึง เรียกได้ว่าเป็นวันชื่นคืนสุขของบ่าวสาวคู่ใหม่เลยก็ว่าได้ สำหรับปูไปรยาสวนดอกไม้ ลุนเบิร์ก นักแสดงสาวผู้ดาวอินเตอร์ผู้คว้าความสำเร็จมาครองได้จนโด่งดังขั้นสุด แถมความสำเร็จนั้นยังนำพาความรักที่แสนหวานมาให้เธออีกด้วย โดยเจ้าบ่าวผู้โชคดีคนนี้มีดีกรีเป็นถึงนักธุรกิจชาวต่างชาติ ซึ่งมีอายุห่างกันถึง 12 ปีด้วยกัน โดยวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 66 ปู ได้เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศที่อุ่นอวลไปด้วยความรัก โดยมีชมพู่อารยาเอฮาเกต และช่างแต่งหน้าชื่อดัง ป้อมวินิต พร้อมด้วยคนในครอบครัวและคนสนิทไปร่วมแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานรักอีกด้วย ซึ่งจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาและที่สำคัญเจ้าสาวมาในชุดเจ้าสาวสวยตะลึงตามากๆราวกับนางเอกในนิยาย แถมเจ้าบ่าวยังอวดความสวีทจุมพิตเจ้าสาวแบบฉ่ำๆให้แขกเหรื่อได้อมยิ้มตาม และแล้วก็ขอเฉลยผู้อยู่เบื้องหลังความงามทั้งหมดของปูไปรยา เจ้าสาวป้ายแดงของวันนี้ นั่นก็คือ พี่ป้อมวินิตนั่นเอง มาค่ะมาชมความสวยสุดปังของเจ้าสาวแต่ละลุคในงานวิวาห์กันอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าทรงพลังมากแม่ทั้งหน้าผมเมคอัพคือที่สุดสวยทุกอนูบนใบหน้าแววตาเปล่งประกาย รอยยิ้มทรงเสน่ห์มองเพลินมองไม่เบื่อวาสนาเจ้าบ่าวสุดๆทุกคนว่าไหม